นี่พ่อ ว่าอยากจะโกนหนวดทักทีมันยาวแล้วนะ
จะรีบโกนไปทำไมล่ะ เก็บไว้จัดการเด็กดื้อก่อน
อะไรกันหนวดแค่นี้จะจัดการเด็กดื้อได้ไงอย่างนี้ต้องยอมใช้แล้ว
นี่เจ้าภูมิใจ เป็นอะไร ทำไมมาดีดหูพ่อแบบนี้
ก็เป็นเด็กดื้อไง
น้อยเจ้าภูมิใจคิดจะเป็นเด็กดื้อเหรอ อย่างนี้ต้องใช้หนวดจัดการ คราวนี้รู้หรือยังว่าหนวดจัดการเด็กดื้อได้ยังไง
รู้แล้วครับ
เจ้าประดุดเป็นอะไรของแก ทำไมมาดีดหูข้าแบบนี้ เป็นเด็กดื้อ จะหนีไปไหน เอาหนวดไปจัดการเด็กดื้อก่อน